ผลงานเพลงจะเริ่มขึ้นนะครับกับเครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินดีผสมสารสกัดจากโสมวันนี้มาหาท่านอีกเหมือนเดิมเช่นเคยเปิดไฟ เปิดไฟแล้วเรียบร้อยครับหน้าตาสดใส สดสวยพี่น้องบริวารยังไรครับหนุ่มรอยืนโบกมือรอท่านอยู่อายุ18ปีขึ้นไปเดินไปรับเครื่องดื่มโสมโอทีฟรีคนละ1ขวดจำนวนจำกัดจ้าย่างไปเลยพี่น้องครับกับเครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มโสมโอทีฝากไว้กับพี่กับน้องเด้อและดื่มแล้วติดอกติดใจในรสชาติอย่าลืมนะครับไปที่ตู้แช่ร้านสะดวกซื้อมีจำหน่ายขายขวดละ10 บาทอ่ะไปอาจารย์เพลงเกี่ยวข้าวรอบ่ อ่ะไหม
ความรักแล้วของเมื่อตอนลมหนาวมองเห็นข้าวเบาสุดเมืองสีทองอายเคยให้สัญญาจะมาเกี่ยวข้าวกับน้องแล้วเกี่ยวต่อ ลมร้องคอยจ้องมองหา ในเขาคงเห็นมีแฟนสุขสมหากกลางสายลมมีคู่เคียงข้างแต่น้องต้องยืนเดียวได้ทางกายที่แพ้ต่อมาอยากรู้ใจคนเสียจังเป็นยังบ่จังอาย สัญญาอยู่หน้าปีนั้นสัญญาอยู่หน้าปีนั้นน้องคุยกันอยู่ข้างคนคอยอายสาบานน้องหวานเดือดจอยลงไปเห็นน้ำพ่อแต่ดำหน้าแล้วรถสองแถวพาอายไก่ห่างบอกว่าไปหางานรับจ้างเฮ็ดแล้วสิหวยคืนน้องมายืนฟังต่อเกี่ยวเข้าดอรออายกลางทงเกี่ยวกับห่วงอายก็ยังบ่พบลงปีอยู่บนไหน ไปหอดของคนลือความเที่ยวว่าคือเจ็บจนมีน้ำตา เขาบอกว่าอายอยู่ในเมืองหลวงเริงร่าลอยหน้าลอยตาโอสาวเที่ยวว่า อายคงลืมน้องสัญญาเข้าดอทิ้งคนรอสะอื้นก้มเกี่ยวเข้าดอรออายว่าจะกลับคืนก้มเกี่ยวเข้าดอรออายว่าจะกลับคืนถ้ามีคนอื่นช่วยส่งข่าวมา ให้รู้ อย่าตัวให้นางคอยปันต่ออย่าตัวให้นางคอยปันต่อเกี่ยวเข้าดอรออายเฮ็ดดีอายลืมความเที่ยงหน้านังทียังรอผู้บ่าวไม้กลมเกี่ยวเข้าไฟน้ำตาไหลออกตาลอยมองหากับสมเกียรติแหงลงทั้งสีแดงที่ใส่แน่นอ ลืมห่วง เอาดอ แล้วบ่ อาย
เอามาอุ้งอิงมาลูกมา เพลง
เช็ค 1 2 1ขออนุญาตนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทางอุทุมพรจ้า พ่อมอจ๋า ได้ยินแล้วพ่อจ้า
แพง แพง เดี๋ยวไปหาน้องหลังเวทีกันนะคะทุกคน ขออนุญาต มุดใต้เวทีนะครับ ไม่ว่ากันนะทุกคนผมขออนุญาตถ่ายยาวเนาะ เห็นความเรียวไปเลย
เสียงคน
ไปถามน้องฮักแพงว่า commentator ว่าอย่างไรบ้าง สวัสดีครับ เป็นไงบ้าง
คืออ่อนอ่อนพ่อพ่อแม่แม่มาขอของขวัญหน่อยนะคะพะนะ
แม่มาก ไว้ ดิน
แม่แหม่มก็ไล่ต่อได้เลย
commentator ว่าไงบ้าง commentator ว่าไงบ้าง
เจนเตอร์คือ
คอมเมนต์ อาจารย์ สุทิน
พ่อทินกับคนที่ดีดเบสนะ กับอาจารย์ที่ดีดเบส แก้ว แล้วพ่อทินก็บอกว่าอยากให้เต้ยเพลงนี้มือนี้แต่ว่าต้องไปขอครูปอก่อน
แก้ว <laughs> แกยกมือขึ้นเลยนะเมื่อกี้ แกร้องเสร็จเห็นปะ แกยกมือนิ้วโป้งขึ้นเลย บอกเยี่ยมมากว่ะเยี่ยมมากนี่ไม่ใช่อะไรนะ มัน ร้องดีอยู่แล้ว แต่ว่าแกชอบเพลงนี้
ให้ดีบ่เด้อแม่จอยบอกจะให้ดีบ่เด้อของขวัญเบื้องหน้าค่ะเบื้องหน้า
เดี๋ยวไปแกะ
โอ้ยอันนี้นะฮะยูทูบเบอร์นะฮะช่องไหนครับเนี่ย YouTube
ช่องหนูแหม่มค่ะ <laughs> เฟซบุ๊กหนูแหม่มค่ะ
โอ้ยพี่อยากกินน้ำนี่จังเลย พี่อยากกินน้ำสไปซ์จังเลย
แม่จอยไปอีกแล้วค่ะเดี๋ยวน้องจะไล่
อยากกินน้ำสไปซ์
พี่ออสแก้ผ้าก่อน
มาเปลี่ยนหาเลยหน่อย
ไปบอกเลยไปบอกเขาว่าของพี่
น้องเปลี่ยนหาแล้วก็เส้นหนาไปหาแก้วเหรอ
เอาถ่ายคลิปไปดิเออ
อย่าหันมาพี่ออส
อุ้ย ไปดิบอกเขาเลย ถ่ายคลิปไปดิ กินอะไรเปล่า
น้ำเขียวครับสวัสดีครับ
ถ่ายคลิปดิ ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปเหรอ
เออ
บอกไม่เอาก็ได้หรอมั้ง
แม่แกไม่มา แกไม่อยู่ จริงๆแม่แกมาแม่ไม่มา มาปะ
แม่
ถ่ายคลิปมา พอดีให้น้องไปเอาน้ำให้นะครับ ต้องเซ็น เอาน้ำสไปซ์หนึ่ง น้ำเขียวหนึ่ง ก็ขอบคุณนะฮะ ก็ทุกการติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ วันนี้ก็ได้เห็นการ sound check นะครับแล้วก็พ่อสุทินอาจารย์นักดนตรีนะครับ บอกว่าชอบเพลงนี้มากนะครับ เกี่ยวข้าวอะไรนะ ชื่อเพลงอะไรนะ เกี่ยวข้าวดอรอแฟนนะฮะ ก็ จำชื่อไม่ได้สักทีอ่ะ เกี่ยวข้าวดอรอแฟน ไม่แม่เกี่ยวข้าวดอคืออะไร
ก็เกี่ยวข้าวดอไง
ข้าวดอคืออะไร
ข้าวดอก็คือข้าวที่เกี่ยวก่อนข้าวนาปีไง
อ๋อ ก็คือข้าวปกติอ่ะ
ข้าวปกตินี่แหละแต่มันได้เกี่ยวก่อน
อ๋อเขาเรียกว่าข้าวดอ
ใช้เวลาทำเร็วกว่า
อ๋อ ที่บ้านผมก็เรียกว่านาปีนาปังนา
อันนี้คือข้าวดอไงข้าวดอก็ข้าวเหนียวนี่แหละข้าวดอนี่แหละเออข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ปกตินี่แหละแต่ว่ามันได้เกี่ยวก่อนใช้เวลาเร็วกว่า
เกี่ยวไหม ข้าวเหนียว อ๋อ
ข้าวนาปี
โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
พนักงานสวัสดี